สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ สินไธสง รหัสนักศึกษา 571031239 ศูนย์นครราชสีมา จะมาอ่านบทความเรื่องสอนลูกให้ฉลาดผ่านการเล่านิทานค่ะ สมองเริ่มพัฒนาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ และในปัจจุบันมีข้อมูลความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของสมองกับการพัฒนาเด็ก กล่าวก็คือสมองควบคุมประสาทสัมผัสทั้ง 5 หรือประสาทรับรู้ขั้นพื้นฐานนั่นเอง เมื่อลูกเข้าสู่วัยการเรียนรู้ คุณแม่ต้องนำสิ่งเร้าต่างๆ มากระตุ้นให้ลูกเกิดการตอบสนองในสิ่งที่เขารับรู้ เช่น การร้องเพลง การเต้น การเล่านิทาน เด็กจะตอบสนองโดยการเรียนรู้ตัวละครในนิทาน โดยสามารถบอกได้ว่ามีตัวละครอะไรบ้าง เป็นการพัฒนาสมองของเด็กในอีกทางหนึ่ง ช่วยให้เด็กเกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน มีความสุข ผ่อนคลายอารมณ์เครียด การเล่านิทานมีข้อคิดดีอย่างไร 1. ส่งเสริมให้เด็กมีสมาธิโดยใช้นิทานเป็นสื่อ 2. ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม 3. เตรียมความพร้อมทางภาษาทุกด้าน ทั้งฟังพูดอ่านเขียน 4. พัฒนาด้านการคิด สามารถรับรู้สิ่งที่ฟังและถ่ายทอดเรื่องราวที่ฟังได้ เด็กในช่วงอายุ 3-4 ขวบ เป็นวัยแห่งการเรียนรู้ อยากลอง อยากเลียนแบบ อยากทำทุกอย่างด้วยตัวของตนเอง เด็กบางคนอยู่ในสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรม ไม่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ เด็กจะแสดงพฤติกรรมออกมาในทางลบ เช่น พูดคำหยาบ แย่งของจากผู้อื่น สมาธิสั้น ดังนั้นครูควรปรับปรุงเปลี่ยนนิสัยของเด็กให้ได้ โดยการเล่านิทานคุณธรรม สอนภาษา และสอนการมีระเบียบวินัยไปในตัวของเนื้อเรื่องนิทาน พร้อมทั้งเด็กให้ได้มีส่วนร่วมในการตอบคำถามในการกระทำนั้นค่ะ Touch My Kids Tell Story. The brain begin developing from the womb, and the latest there are more knowledge about and brain development of children. The brain contains five stages of basic sensory knowledge. When a child into adulthood learning, you have to variant stimuli to understand children born in import to what he perceives, such as sing a song, dancing, and storytelling. A child brain development in another way give kids a fun, happy, and relax emotion Storytelling has kids investigate how the all. 1. Endearing children. 2. One children on storytelling as a medium to promote ethics. 3. Prepare all aspects of the spoken and written language. 4. Development of dream hidden thinking. You can get to know what the story is written and listen. Children at 3 to 4 years the age to learning try to am Hewitt wanted to do everything by himself. Some children are into and find one bed they hesitant to not get the warm for their present. Children will catch out in a negative one such as profanity. Therefore, teacher to thank their behind my children story waiting working and the person in the story telling the children happy being informed in answer the question in.